ค่ะพี่น้องปองปายลิลลี่ Channel และทีมงานรถตู้หนึ่งค่ะ เพื่อนสนิทมิตรสหายพากันเตรียมไว้แต่เดือนหนึงแล้วค่ะ สิพากันไปเที่ยวไปชมเนาะก็ไปพิชิตภูลังกาหรือว่าถ้ำนาคาเนาะค่ะ ไปขอพรปู่อือลือค่ะ ตามมาเบิ่งมาชม กันค่ะ ค่ะออกจากบ้านตั้งแต่ตีสี่กว่าๆค่ะ มุ่งหน้าไปทางแหถ้ำนาคาหรือว่าภูลังกาอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเนาะค่ะ
อันนั้นบ่
ใช้เวลาสามชั่วโมงค่ะ
กิโลกิโล ยอดนั่นเว้ย
อันนี้ว่าบึงโขงหลงน่ะ
สี่ถึงห้ากิโล ยาได้ลงขึ้นมาแล้วยังสูงมันได้กันต้อง สูงกับจิข้าน
มาแล้วต้องให้ประสบความ
โอ้เนี่ยได้เหมือนดึมขึ้นอยู่
โอ้ยแม่เนาะ
สวนยางข้าเจ้าเลยเอ้ย โอ้ค่ะเลย
โอ้ยบ่มีคืนเพียงเลยบานนี้จ้า
ค่ะที่เห็นข้างหน้าคือยอดภูลังกาค่ะพี่น้อง
เขาได้กระยาเลยเนาะบ้าเลย เนาะยาย
เบายากแม่เด้อไอ้พ่อคณะนี้
ขนาดนี้มันมีเบิดอย่างแล้ว
คณะนี้
มีมีสว มีวัยมีวัยรุ่นมีวัยกลางมีวัยรุ่นมีวัยกลาง เออ รู้อยู่ว่ามันขึ้นเขาเจ้าไม่รู้เหรอ ใส่ข้าวใส่ง่าย ไอ้นี่พี่ก็ไม่ใส่ เหนื่อยเศร้าหนหดค่ะ จะเป็นไพ่ยังมาเนี่ยอยากได้วิ่งถิมอยู่ ย่าเพิ่นเมื่อยมากที่นี่หินแล้วแบบนี้เนาะมันเจอที่มาที่เนี่ยไม่ได้แล้วค่ะ ใส่ได้หลายกว่า
I'm okay not okay โมโอเคเลยตอนนี้
มียาเริ่มแล้ว
จะเป็นลม ไปต่อเคียว ต่อแล้ว
เป็นลมแล้ว
ไหวไหมเพื่อน ไหวไหมคะ
ขออนุญาต
ยกมือค่ะสู้ๆถึงทางแล้วใช่ไหมคะ
ทางแล้วถึงแล้ว
อีแล้วสุดแล้วนะ โอเค
มาหนึ่งสอง
โอเคค่ะ
หนายายจะกระถูกเลย
เลี้ยวขึ้นมา ไปท้อนไปเงี้ยนะ
โอเคได้ค่ะ
บางทีมันห้ามไม่ได้ เออมันห้ามไม่ได้นะครับท้องเสีย
อุ้ยมันไกลแล้วพ่อ มันไกลแล้ว
พี่น้องค่ะพี่น้องจาก จุดด้านล่างนะคะเขาก็จะมีการเสียค่าบริการเข้าอุทยานนี่คนละสามสิบบาท ค่าไก่นำเที่ยวสองท่าน คนละห้าร้อยบาทเป็นหนึ่งพันบาทเนาะค่ะ เราขึ้นมานี่ก็ ตั้งแต่แปดโมงกว่าๆมาถึง ถ้ำนาคานี่ ประมาณเนี่ยสิบเอ็ดโมงเนาะค่ะ มางมองเป็นบันไดสูงชันแบบต้นไม้ เป็นหนาผาสูงบันไดชันๆเนาะค่ะขึ้น มากะมีนักท่องเที่ยวมีหลายๆท่านเนาะค่ะ นี่เขาขึ้นมานี่คือ บอกง่ายๆว่า หลอดมาได้ จังใดเนาะค่ะพี่น้องมันสูงชันเนาะเมื่อยก็เมื่อยเนาะค่ะแต่ก็อยากมาพิชิตภูลังกาเนาะค่ะหลังจากนั้นเราก็ได้ คิวที่หกสิบเจ็ดค่ะ กลุ่มของลิลีนี่ได้คิวหกสิบเจ็ด ก็จะได้ลงไปในถ้ำ เอ๊ะไปขอพรปู่อือลือเนาะค่ะแต่ลิลีก็บ่ได้ เก็บภาพ ไอ้หม่องในถ้ำเนาะค่ะ หลังจากนั้น เราก็ขึ้นจากถ้ำเนาะไปขอพรเพิ่นแล้ว เราก็ขึ้นจากถ้ำนี่คือ บรรยากาศขึ้นมาจากถ้ำนี่ก็สิมารอคิวคนอื่น ก็สิมานั่งสิมีจุดหม่องนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ สิไป กราบเจดีย์หลวงปู่วัง ที่อยู่บนยอดภูลังกาค่ะ ที่เห็นตรงหน้าคือ หลวงปู่เสานี่ไปบ่ฮอดเนาะค่ะพี่น้องนี่คือ บันไดร้อยสี่สิบสองขั้นค่ะ ขึ้นไปหาเจดีย์
บันได
เอหลวงปู่วังค่ะ
เอานั่งทางหลัง
ตามมาเบิ่งมาชมกันได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม โอเคแหละเชิญภาพเดียว ลิลลี่ ลิลลี่ยืนเจ้าขึ้นไปเขาจะยืนหนีทายผู้ สองสาม โอเคนะคะ
อันนั้นบึงโขงหลงเหรอจ๊ะ
ใช่ครับ มันจะเรียกว่าบึงโขงหลง
อ๋อ บึงโขงหลง
โขงหลงค่ะ
ตัวนั้นเจดีย์หลวงปู่เสาครับ ที่เฮานั่งรถผ่านก็สิเลี้ยวเห็นเจดีย์ สีทององค์พระสีขาวนะครับ ตัวนั้นคือสนามบินครับ สมัยคอมมิวนิสต์นะครับ
เย็นมากเลยนะคะ
มันสิกว้างยี่สิบไร่พุ่นนี้มั้งนั่นน่ะ
เย็นมากเลย อากาศดีมากเลยค่ะ
อันนั้นบึงโขงหลงเหรอจ๊ะ
ใช่ครับ มันจะเรียกว่าบึงโขงหลง จะเรียกบึงโขงหลงนะครับ
สวยมากค่ะ มากนะคะ คน
พี่เฮ้ย พี่เฮ้ยมองได้
ภูทอกคือองค์พระนอนนะครับ ที่นอนหงายอยู่หันนะครับ
สถานีต่อไปทุกคนรวม
จะเรียกว่าภูทอกนะครับ
ฮะ เดี๋ยวเขาจะไปพูดลูกๆนี่เขาจะไปจะติดได้บ่ได้ไป
เดี๋ยวก็ได้ไป ถึงเวลาเดี๋ยวก็ได้ไป
เดี๋ยวเราไปไหว้เจดีย์ท่านก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลงมาไหว้ พระศิวลีนะครับ
ไร่ยาสวนนก น้ำตกสวนยาง เส้นทางสุดแดนสยาม ที่นี่คืออำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ
ค่ะหลังจากนั้นเราก็มา หม้อง เปิดทรัพย์เปิดโชคเพิ่นว่าไผมีแบงค์ที่ลงท้ายด้วยเก้าด้วยแปดจั่งซี้ ก็สิมา เพิ่นพาทำพิธีเปิดทรัพย์เปิดโชค ไว้เฮ็ดขวัญถุงเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็สิเป็นบริเวณนี้โดยเราก็ สิมีการถอดรองเท้าย่างไปตามจุดนี้ค่ะ หลังไปนี่ก็สิมีเราก็จะไปรอคิวก็สิมีกลุ่มนักท่องเที่ยวคนอื่นๆและไกด์ของเพิ่น ก็ทำพิธีอยู่ตรงนี้เนาะค่ะซึ่งเป็นความเชื่อ ที่และเป็นความศรัทธาของ แต่ละคนที่ไปเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็คือเราก็เดินเลาะไป ค่ะนี่ก็คือเพิ่นก็อยู่หม้องนี้ค่ะ